เมื่อฝรั่งแสดงความเห็นถึงสิ่งที่ไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้ว่าทำแบบนี้ไปทำไมเรื่องแรกครับก็คือการปิดถนนเพื่องานบวชงานแต่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อนักท่องเที่ยวคนหนึ่งครับเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาตื่นเช้ามาในโรงแรมเล็กๆแต่ทีนี้พบว่าต้องการที่จะเดินไปที่ชายหาดแห่งหนึ่งแต่ในซอยของโรงแรมนะครับมีการปิดถนนเกิดขึ้น ในตอนแรกเขาบอกว่าเขาตกใจนะว่าจะเดินผ่านไปได้หรือไม่แต่พอมาทราบภายหลังพนักงานในโรงแรมก็บอกว่าสามารถเดินผ่านตัวงานไปได้เลย สิ่งที่ผมเหลือเชื่อและก็เห็นด้วยตาก็คือมีคนมากมายอยู่กลางถนนแบบนั้นเป็นถนนในซอยที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้กว้างขวางอะไรแต่อย่างใดมีการกางเต็นท์เกิดขึ้นและก็มีโต๊ะอาหารตั้งอยู่มากมายซึ่งกินพื้นที่ในซอยไปพอสมควรเลยและก็พบว่ามีคนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ ผมก็ได้เดินผ่านพวกเขาไปด้วยยังดีนะที่พวกเขาให้เดินผ่านได้เพราะไม่งั้นผมคงได้เดินอ้อมไปไกลแน่ๆในตอนแรกผมบอกตามตรงว่าผมเข้าใจผิดนะว่านั่นเป็นการจัดปาร์ตี้อะไรสักอย่างหรือไม่เพราะว่ามีเสียงที่ดังมากๆดังจนเข้ามาถึงห้องในโรงแรมของผมเลยในตอนแรกๆตอนที่ยังไม่ลงไปดูว่านั่นคืออะไรแต่พอเดินผ่านไปก็พบว่าคนไทยจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่กลางถนนแบบนั้นจริงๆเลยคือก็ไม่ได้เกินความคาดหมายแต่สิ่งที่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันต้องมาตั้งอยู่กลางถนนอะไรแบบนี้ทำไมมันไม่อยู่ในสถานที่ที่เป็นในโรงแรมหรืออะไรก็ตามแต่ที่ต่างชาติมาที่เมืองไทยจัดกันก็จัดในโรงแรมในห้องประชุมขนาดใหญ่ แต่ในประเทศไทยมีคนมาตั้งอยู่ในซอยแบบนี้เพื่อจัดงานและอารมณ์ของงานมันคล้ายกับงาน festival มากๆในภายหลังผมได้รับคำอธิบายจากพนักงานในโรงแรมว่านั่นคืองานบวชซึ่งผมเองก็ต้องพยายามทำความเข้าใจอยู่สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยว่าความน่าทึ่งอีกประการคือคนไทยบวชในความเชื่อของพวกเขาแต่ว่างานบวชให้ความรู้สึกอย่างกับเป็น festival ที่มีดนตรีมีผู้ชมที่กำลังนั่งอยู่โต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารมากมายซึ่งภาพรวมทั้งหมดดูไม่ต่างอะไรจากปาร์ตี้ full moon ที่ผมเจออยู่เกาะพะงันเลยแต่เพียงแต่ว่าอยู่ในเวอร์ชั่นของซอยเล็กๆคือมันคล้ายกันแบบนั้นเลยทุกคนดูสนุกสนานแล้วก็กำลังนั่งทานอาหารกันอยู่เครื่องเสียงเครื่องดนตรีก็เปิดกันดังคล้ายๆกับปาร์ตี้ full moon เป๊ะๆเลยทีเดียวซึ่งความเห็นของต่างชาติอีกคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับเขาก็บอกว่าในส่วนของการเฉลิมฉลองนี้ผมยอมรับนะว่าที่เมืองไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกคือมักจะมีวิธีการจัดงานที่มันไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของไทยแลนด์อย่างหนึ่งนะอย่างบางที่ที่ผมเจอมาระหว่างเดินทางผ่านเส้นทางการท่องเที่ยวผมเจอแม้กระทั่งมีรถแห่ด้วย เป็นรถที่แบบว่าจัดเต็มไปด้วยลำโพงซึ่งก็ขนาดเท่ารถบรรทุกเลย และแน่นอนว่าก็มีการเปิดเพลงหรือไม่ก็เล่นดนตรีสดแบบกระหึ่มมากๆผมก็ไม่แปลกใจนะที่คุณจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับการจัดปาร์ตี้อะไรสักอย่างแต่ที่ผมไม่เข้าใจมากที่สุดเลยก็คือปิดถนนเพราะอะไรแต่ถ้าเป็นในซอยแบบที่คุณว่ามายังพอเข้าใจได้นะแต่ผมเคยเห็นการปิดถนนไปเลนนึงเลยและเป็นถนนสายหลักที่แบบมีการจราจรคับคั่งด้วยเพราะในบางเส้นทางดูเหมือนก็รถจะติดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่ผมเช่ารถขับในประเทศไทยถ้าคุณขับรถในไทยมากกว่า1,000 กิโลนะคุณจะเจอสถานการณ์แบบที่ผมพูดถึงแน่นอนคุณจะเจอการปิดถนนอย่างถนนสายหลักแม้ว่าจะปิดถนนไปเพียงหนึ่งเลนหรือว่าเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ขบวนสามารถขับเคลื่อนไปได้ แต่ว่านั่นก็ทำให้รถถึงกับต้องชะลอตัวเลยนะ บนถนนสายหลักรถนี้ได้ขับเคลื่อนกันอย่างช้าๆทั้งที่มันควรจะทำความเร็วได้มากกว่านี้ แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้มีเหตุอะไรเลย แต่เหมือนจะเป็นการจัดงานอะไรบางอย่างของคนไทยที่ต้องมีขบวนแห่ แต่กรณีที่ผมเจอนั้นดูเป็นอะไรที่ช้ากว่านั้นเยอะ และดูเหมือนว่าจะเป็นงานแต่งงานด้วย พวกเขาต้องแห่กันขนาดนั้นเลยเหรอ และก็เป็นขบวนที่ใหญ่มากๆด้วยนะ ขณะที่ต่างชาติบางคนนะครับก็บอกว่าถ้าคุณเดินทางด้วยสายการบิน แล้วก็เดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวเลยอาจจะไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้หรอก แต่ถ้าคุณเช่ารถขับเองแล้วก็เดินทางอิสระทั่วประเทศไทย ถึงกับบอกเลยนะครับว่าต้องมีวิธีรับมือนะครับ โดยคำแนะนำของเขานะครับคนนี้บอกว่าวิธีรับมือก็คือ อันดับแรกเลยทำใจให้สบาย ถ้าคุณกำลังขับรถท่องเที่ยว แล้วก็เจอกับรถติดบนถนนที่ไหนสักเส้น หรือแม้กระทั่งเจอการปิดถนนในตรอกซอกซอย ในบางเส้นที่ไม่สามารถขับไปได้ คุณอย่าเพิ่งไปโมโห หรือว่าอารมณ์ร้อนอะไรใดๆทำใจให้สบาย แล้วก็เห็นซะว่านั่นคือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของไทย แบบนั้นนะถ้าคุณได้เห็นของจริงนะก็ถือว่าได้สัมผัสวัฒนธรรมของไทยแบบแท้จริงเลยแล้วกัน แบบแท้จริงไม่มีปรุงแต่งอะไรใดๆเลย เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยเป็นปกติ ผมบอกตามตรงว่าอันที่จริงมันไม่ค่อยเจอตามแหล่งท่องเที่ยวหรอกนะ ตามแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ที่มีรถสัญจรไปมามากมาย หรือว่าเมืองใหญ่ๆไม่ค่อยทำกันแบบนั้นแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในเขตชนบท หรือว่าในพื้นที่นอกเมือง นอกเมืองใหญ่อะไรแบบนั้น ยังจะเจอได้อยู่บ้าง แต่ถึงกระนั้น ผมบอกว่าอย่าไปซีเรียสอะไร หรือไม่ก็ลงไปเดินเล่นกับเขาด้วยซะเลย ผมเห็นต่างชาติหลายๆคนก็ทำแบบนั้นนะ เอาจริงมันก็เป็นอะไรที่ดูแปลกหูแปลกตาอยู่ไม่น้อย และถ้าคุณยิ่งเป็นคนชอบถ่ายรูปลงโซเชียล ผมคิดว่าถ้าคุณไปเจอสถานการณ์นี้ มันจะนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับผู้คนที่มาจากประเทศอื่นๆได้เลย รวมไปถึงส่งให้เพื่อนคุณดูที่บ้านเกิดเนี่ยก็คงจะรู้สึกทึ่งกันไม่น้อย แต่ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อมโยงกันไปนะครับ นอกจากการปิดถนนจัดงานแล้ว แต่เป็นเรื่องที่คนไทยเองก็พูดถึงกันมาหลายสิบปี 50 ปี 100 ปีนะครับ ก็คือเรื่องของไทยมุงนั่นเอง แต่สิ่งที่ชาวต่างชาติเรียกนะครับ เขาก็ไม่ได้เรียกว่าไทยมุงหรอก แต่นั่นคือปรากฏการณ์ที่เรารู้ชื่ออยู่แล้วนะครับ คือเขาก็ให้ความเห็นนะครับ อีกมิติหนึ่งเลยก็คือถ้าคุณอยู่เมืองไทยนานพอ คุณต้องเคยเห็นปรากฏการณ์ที่มีคนกำลังยืนมุงดูอะไรสักอย่าง ในลักษณะที่แบบว่ามันแปลกจนแบบว่ามันมีจำนวนคนเยอะเกินไป แล้วก็กำลังมุงดูในจุดเดียวกัน กำลังยืนดูอะไรสักอย่างในจุดเดียวกันนับ10 10 คน 20 คน บางทีอาจจะมากกว่านั้น เรื่องนี้ไม่ต้องเอาเขตชนบทในพื้นที่ชนบทหรอกเอาแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ เวลามีเหตุอะไรสักอย่าง คุณจะเห็นได้เลยกับสถานการณ์นี้ อย่างน้อยๆมี 5 คน 10 คนแน่นอน อย่างเช่น คุณจะสงสัยว่าขับรถอยู่ดีๆทำไมรถติดนะ แต่พอไปดูอาจจะมีการเกิดเหตุอะไรสักอย่าง แต่ที่ผมตกใจก็คือผมเคยเห็นคนยืนมุงดูรถที่จอดอยู่ข้างถนน แล้วก็พบว่ามันไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเลย แต่แค่รถจอดเสียอยู่ แต่เหมือนกับว่าคนไทยก็ยืนล้อมดูว่ารถคันนั้นเป็นอะไรยังไงนะ หรือไม่ก็เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอาจจะมียางแตก หรือไม่ก็มีเสียงที่ดังมากๆจนดึงดูดผู้คนให้เข้ามาดูได้ ผมก็เข้าไปดูอยู่เหมือนกัน สิ่งนี้รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณ อันที่จริงผมเองก็คงจะไม่เดินไปดูหรอก แต่ผมก็สงสัยว่าคนจะไปยืนดูอะไรกันมากมายขนาดนั้น แล้วก็พบว่ารถคันนั้นน่ะแค่จอดเสียเฉยๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งก็มีต่างชาติคนอื่นเข้ามาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับว่า สิ่งที่คุณพูดถึงก็คือการรวมตัวของประชาชนชาวไทยโดยไม่ได้นัดหมาย พวกเขาทำเพื่อชมสถานการณ์บางอย่างที่บางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเล็กๆ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับไหนไม่ได้สำคัญ ผมคาดว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างแค่นั้นก็เพียงพอ ผมเคยเจอสถานการณ์นี้แม้กระทั่งตอนที่หม้อแปลงระเบิดอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในไทยเลย รู้ไหมว่าคนที่ไปยืนมุงดูนับสิบสิบคน ไม่มีแม้แต่นักท่องเที่ยวสักคนเลย นักท่องเที่ยวอาจจะสงสัยว่านั่นเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่ไปยืนมุงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนรู้คำตอบอย่างแน่ชัด มีแต่คนในท้องถิ่นทั้งนั้นเลย ผมชอบนะ มันก็เหมือนกับว่าคนไทยค่อนข้างจะใส่ใจมากว่าอะไรเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งก็มีความเห็นถัดมาครับ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบนั้นละสิ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งนะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณแบบว่าขับรถตกข้างทางอะไรแบบเนี้ย คือในไทยคุณไม่ต้องห่วงเลย จะมีคนให้ความสนใจคุณแน่นอน มันไม่ใช่ว่าเหมือนอยู่ในสหรัฐอเมริกากำลังขับรถอยู่กลางทุ่งที่ไหนสักที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นยางแตกขึ้นมา แต่นั่นอาจจะไม่มีใครมามุงดูคุณเลยแม้แต่สักคนเดียวเพราะว่าไม่มีรถผ่านไปผ่านมาหรือไม่ก็บางคันก็ไม่ได้มองเห็นคุณ แต่ที่เมืองไทยนะสถานการณ์เดียวกันบอกได้เลยว่า จะมีคนมากมายเข้ามาสนใจคุณแล้วก็มายืนดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ แต่นั่นก็เป็นข้อดีในแง่ของการได้รับความช่วยเหลือนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว มันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าว่าคุณจะเหมือนเป็นเซเลบคนดังเลย เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นขึ้น ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่าไม่ต้องเอาเรื่องที่ไหนไกลเลย อยู่ที่พัทยานี่แหละ ผมเคยเจอนักท่องเที่ยวต่างชาติทะเลาะกันเอง คือมาด้วยกันยังทะเลาะกันอะไรแบบนั้นน่ะ เหมือนกับว่ากำลังเกี่ยงในเรื่องของการตกลงอะไรสักอย่างกันอยู่ แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์นั้นทำให้สองคนนั้นที่กำลังทะเลาะกัน เหมือนกับกำลังจะกลายเป็นคนดังแบบไม่รู้ตัว มีคนไทยกำลังเดินมาดูสถานการณ์มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดกลายเป็นว่าสองคนนั้นมันเกิดขึ้นแค่เรื่องของสองคนนั้น แต่คนที่มายืนดูนี้น่าจะเกิน10คนไปแล้ว เรื่องเหล่านี้เองคุณสามารถเจอได้ในคลิปวิดีโอบนโลกอินเทอร์เน็ต คุณจะเห็นได้เลยว่าเวลาต่างชาติทะเลาะกันนะจะมีคนมายืนดูมากมายเต็มไปหมดเลย ถ้าอยู่ที่เมืองไทยคุณสังเกตได้เลย เวลามีคลิปนักท่องเที่ยวทะเลาะกันเนี่ยหรือว่าถกเถียงอะไรกันอยู่ จะมีคนมายืนมองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไปไปมาก็จะเป็นเรื่องที่ต่างชาติก็สังเกตกันแล้วนะครับในเรื่องของความพิเศษของคนไทยที่แบบว่าสนใจเป็นพิเศษนะเวลามีอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องเข้ามาดูอะไรสักหน่อยประมาณนั้น ขณะที่ต่างชาติบางคนนะครับถึงกับแซวเมืองไทยเลยว่า ผมเริ่มคิดแล้วแหละว่ารถติดในกรุงเทพบนถนนในกรุงเทพบ่อยครั้งรถติดเป็นกิโลเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก มันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรเลย แต่เกิดจากการที่พอไปถึงที่เกิดเหตุ มีอะไรสักอย่างก็อาจจะมีชายคนหนึ่งกำลังยืนเถียงกับใครสักคนอยู่ แล้วก็สักพักคนก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนถนนตรงนั้น และนี่แหละคืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองไทยรถติดก็เป็นได้ อันนี้ก็บอกนะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมานะครับ คือจะมีคนยืนดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เขาไม่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าบางทีมันไม่ใช่แค่ไปยืนมุงดูอย่างเดียวสิ รถติดอยู่บนถนนบางทีเกิดจากสถานการณ์ที่แบบว่าอย่างเช่น อาจจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น แต่บางครั้งคนไทยจอดรถดูเลยนะ คนไทยจอดรถค้างอยู่งั้นเลยนั่นแหละ ก็เลยเป็นสาเหตุเล็กๆ ที่ทำให้การจราจรบนท้องถนนชะลอตัว บางครั้งบางคนถึงขั้นจอดรถเพื่อลงไปดูสถานการณ์เลยทีเดียว แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นอยู่เหมือนกันว่า แต่สถานการณ์แบบนี้ถ้ามันเป็นที่เมืองไทย มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะว่าจริง ๆ คนไทยเป็นมิตรนะ แล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องตลกนิดนึง ก็คือคนไทยรักการมีส่วนร่วมมากๆ คืออาจจะมีคำที่ตรงกว่านี้นะครับ แต่อันนี้พูดแบบอ้อมๆแล้วกัน คือใช้คำว่ารักการมีส่วนร่วมมาก ต่างชาติคนนี้ถึงกับบอกเลยนะครับว่าแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตนเอง แต่นั่นก็เป็นข้อดีนะในแง่ของความช่วยเหลือนะเป็นข้อดีจริงๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้คนหลากหลายประเทศทั่วโลกเลย ที่แบบว่าพอมองว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเอง พวกเขาก็ไม่ได้อยากจะยุ่งหรือว่าอยากจะไปเกี่ยวข้องอะไรสักเท่าไหร่ มันเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก แต่เรื่องนี้เมืองไทยไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องดี อย่างน้อยๆสถานการณ์นั้นถ้าต้องการความช่วยเหลือกันจริงๆ เป็นอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ง่ายมากๆ เพราะว่าคนไทยมีความเป็นมิตร และต้องการที่จะมีส่วนร่วมด้วยนั่นเอง ดังนั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไปเจอกับสถานการณ์แบบที่หลาย ๆ คนกล่าวมา ผมคิดว่าคุณมาถึงประเทศไทยแล้วแหละ นั่นเป็นเหตุการณ์และเป็นปรากฏการณ์ที่เจอได้เฉพาะในประเทศไทยเลย แต่ผมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นแค่คนไทยหรอก อย่างต่างชาติเองเวลาไปเที่ยวไปเจอสถานการณ์แบบนั้น เผลอๆคนอื่นๆก็ไปมุงดูด้วย ไปดูด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือไม่ได้ต่างอะไรกันเลย มันเหมือนเป็นอุปทานหมู่ไปในตัว อันนี้ก็บอกนะครับว่าเวลาต่างชาติเห็นสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ คนกำลังยืนดูอะไรต่างชาติก็เอาด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเดินผ่านไปเฉยๆนะครับ มันก็เหมือนแบบเป็นการทำตามๆกันไปซะแล้วจะว่าไปนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเห็นโดดเด่นที่เมืองไทยจริงๆนะ แต่จริงๆก็อาจจะมีประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ประเทศในแถบเพื่อนบ้าน หรืออีกหลากหลายประเทศ แต่เพียงแต่ว่านี่เป็นประเทศในมุมมองของเขาที่เคยไปมานะครับ ก็เลยบอกว่าประเทศส่วนใหญ่ที่เขาผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีนั่นเอง ส่งท้ายกันด้วยเรื่องนี้นะครับ มีคนพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดงานแบบปิดถนนที่มีในเมืองไทยนะครับ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มีคอมเมนต์ที่พูดถึงไปก่อนหน้านั้นแล้วก็คือการจัดโต๊ะจีนนั่นเอง ก็คือการจัดอาหาร มีการทานอาหารแบบหลากหลายใหญ่โต เรื่องนี้ต่างชาติก็พูดถึงเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของการจัดโต๊ะอาหารแบบใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เขาบอกว่าถ้าเป็นงานแต่งงานนะครับ หรือว่าเป็นงานที่เป็นในแนวเฉลิมฉลองอะไรแบบเนี้ยพอเข้าใจได้นะในการทานอาหารแบบใหญ่โตมีโต๊ะจีน แต่เขาบอกว่าเขาไปเจองานสีดำในเมืองไทยนะครับ การจัดงานสีดำในเมืองไทยจะไม่ได้เหมือนในแถบตะวันตกที่แบบว่าทุกคนตั้งใจมาเพื่อไว้อาลัยแล้วก็แบบรู้สึกถึงความรู้สึกที่มันเป็นแบบการยืนเงียบๆอะไรแบบนั้น มันผิดเลยที่เมืองไทยผู้คนไม่ได้มางานสีดำเพื่อมายืนเงียบๆมานั่งเงียบๆอย่างเดียว มันไม่ใช่แบบนั้น ที่เมืองไทยผมคงต้องบอกว่า ถ้าในอีกมิติหนึ่งที่ผมเห็นมานะ คือมันเหมือนเป็นงานที่มีบุฟเฟ่ระดับโรงแรม 5 ดาวอยู่ในนั้นด้วย มันเหมือนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะเขาจะจัดโต๊ะอะไรสักอย่างที่มีลักษณะในแบบว่าเป็นโต๊ะกลมๆ ซึ่งก็ไม่เหมือนที่อื่นอีก นั่นเป็นเหมือนโต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารมากมายในแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลย และก็ไม่ค่อยมีประเทศในแถบตะวันตกประเทศไหนทำแบบนั้นกัน พูดง่ายๆคือไม่ต่างอะไรจากการที่พวกเขายกร้านอาหารมาในงานแบบนี้ด้วย ผมได้สัมผัสประสบการณ์นี้โดยตรงเมื่อไปงานดังกล่าวกับภรรยาของผม เป็นงานในชุมชนเล็กๆ แต่ทว่าตัวงานบอกได้เลยว่าไม่เล็ก ผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งที่หลายๆชาติในยุโรปทำกัน คือมีอาหารไม่ต่ำกว่า 5-7 อย่าง หรือบางงานคือจัดหนักมากกว่า 10 อย่าง หรือถ้าผมจะเปรียบเทียบกับบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาก็ประมาณนั้นเลย คือมันแบบนั้นเป๊ะๆเลยและเกิดขึ้นในพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองใหญ่นะ และความสงสัยที่มากกว่านั้นก็คือมันไม่ใช่การมางานแล้วก็เพื่อมายืนเงียบๆไว้อะไรอะไรแบบนั้นนะสิ ผมรู้สึกว่าคนที่ตั้งใจมาร่วมงาน พวกเขาก็มานั่งที่โต๊ะอาหารเลย พอนั่งกันครบทุกตัวเก้าอี้ทุกตัวเต็ม ทุกคนก็จะเริ่มสนทนากันเหมือนกับว่ากำลังพูดคุยอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาคุยเรื่องอะไรกันนะ แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นงานเลี้ยงรุ่นมากกว่าที่จะเป็นงานสีดำ เพราะผมจับจากสีหน้าแล้วก็การพูดคุยรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่เป็นในเชิงสนุกสนาน เขาก็พยายามอธิบายนะครับว่าเขาฟังไม่เข้าใจนะครับ แต่ดูจากบริบทแล้ว มันไม่ค่อยเป็นการสนทนาที่เหมือนเป็นงานสีดำสักเท่าไหร่ในความรู้สึกของฝรั่งนะครับ เขาบอกว่าคนที่มาร่วมงานก็มีทั้งหัวเราะคิกคักแบบว่าเป็นบรรยากาศที่ดูสนุกสนานมากๆเกินกว่าที่จะเหมือนการไว้อาลัย และบางโต๊ะผมก็สังเกตว่านั่งไปนั่งมาก็มีอาการมึนๆด้วยนะ เพราะเหมือนกับว่ามีบางคนก็ผสมเครื่องดื่มแล้วก็ดื่มอยู่ตรงนั้นเลย จริงๆเรื่องนี้นะครับมีฝรั่งที่เขาพูดถึงความงงของเขานะครับในงานสีดำในไทยอยู่แล้วนะ อีกเรื่องนึงนะครับที่มีการพูดถึงด้วยเช่นกันก็บอกว่าในไทยเนี่ยจัดงานสีดำคล้ายๆกับเหมือนจัดงานเฉลิมฉลอง อันนี้คือความเห็นของต่างชาตินะครับ เขาก็บอกนะครับว่าคือพอดูโดยรวมในมุมมองของคนที่มาจากประเทศอื่น ดูยังไงมันก็ไม่ได้ดูเหมือนไว้อาลัยเลยนะครับ อันนี้คือความสงสัยเกี่ยวกับเมืองไทย ทีนี้คำถามนะครับเขาก็ถามไปนะฮะว่าแล้วทำไมงานแบบนี้ถึงมีโต๊ะอาหารมากมายเรียงรายเต็มไปหมดแบบนั้นล่ะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับให้อยู่เหมือนกันนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นมันยืนกับพื้นฐานที่คนไทยมีความเป็นมิตร แล้วก็มีความอยากต้อนรับผู้คนนั่นแหละ คุณลองสังเกตเกี่ยวกับการที่คุณมาเที่ยวแล้วคุณรู้สึกได้ก็ได้ เรื่องนี้นะเกิดขึ้นกับแม้กระทั่งงานแบบนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเจ้าภาพเองอยากให้ทุกคนสามารถอิ่มท้องได้ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการขอบคุณแขกที่เข้ามาร่วมงาน แล้วก็ไม่ต้องลำบากไปหาข้าวหาอะไรกินในภายหลัง ก็คือจบที่ตัวงานได้เลย และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่ต่างชาติไม่เข้าใจนะครับ บางเรื่องก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เข้าใจอยู่เลยว่าจะทำแบบนี้ไปทำไมนะ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือวิธีปฏิบัติและวัฒนธรรมที่แตกต่างของเรานะครับ อย่างที่คอมเมนต์หนึ่งได้บอกไว้นะครับ วิธีรับมือก็คือคุณแค่เปิดใจเท่านั้น วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ขอฝากมุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยนะครับ YouTube Shopping เสื้อยืดเสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาว เครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าห่ม ดีลดีๆ สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวๆ ถ้ามองหาอยู่ก็สามารถดูได้นะครับ วันนี้ก็ส